สาวขายาวที่สุดยอมรับไม่มีความสุขในชีวิต กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาที่สุดในโลกออนไลน์สำหรับหญิงสาววัย 29 ปีจากชิคาโก สหรัฐอเมริกา ที่ไม่ว่าเธอจะปรากฏตัวที่ไหน ก็ยากที่จะไม่มีใครจับจ้อง โดยส่วนสูงอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอที่สูงถึง 205 เซนติเมตร จนเธอไม่มีความสุขในชีวิตนั่นเอง เนื่องจากส่วนสูงดังกล่าวเธอมีช่วงขาที่ยาวถึง 134.1 เซนติเมตร จึงทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีขายาวที่สุด เป็นอันดับที่ 2 ของโลก รองมาจากมาซีคูริน เพียง 0.5 เซนติเมตร โดยเรนได้ยอมรับว่าการที่มีขายาวๆนั้นทำให้เธอไม่มีความสุขเอาซะเลย โดยเฉพาะเรื่องการหาเสื้อผ้าหรือรองเท้าที่พอดีกับขนาดเท้าของเธอก็ยังเป็นงานยาก แถมเธอยังชอบเดินชนขอบประตูอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงการถูกจับจ้องจากผู้คนตลอดเวลาที่เธอออกไปข้างนอกอีกด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มเปลี่ยนทัศนคติ เธอเปิดใจยอมรับในขายาวๆของตัวเอง และมองว่านี่คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างแก่เธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอรู้สึกดีมากๆในตอนนี้ เธอไม่กลัวที่จะสวมกางเกงขาสั้นและรองเท้าส้นสูงอีกต่อไป และยังกล่าวทิ้งท้ายไว้อีกว่า ฉันใช้ชีวิตอยู่กับขายาวๆของฉัน และส่วนสูงเป็นทั้งชีวิตของฉัน ฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะ